สวัสดีครับ ช่องจ่าดอน วันนี้พาไปเบิ่งไอ้เบ็ดเสียบปลาค่อไว้ ยามเบ็ดครับ ยามเบ็ด เอาเขียดใส่เป็นเหยื่อ เสียบปลาค่อ เสียบไปแต่กลางเว็นนั่นแหละ บ่ได้มาเบิ่ง มาเบิ่งยามแลง สิคือบ่ โอ้ย หลังแรกครับ หลังแรกครับ เต่า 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 โอ้ย ใส่แนวหนึ่งได้แนวหนึ่ง เงือดเถอะเด้ อิหยังเลย โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ โอ้ย มันมากินของผม ตาย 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 มันงูอีหยังวะนี่ นึกว่ามันถืกปลาค่อใหญ่ บ่แม่นตัวนี้ โอ้ย อ้าวเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ งูหยังบุ ไล่อำไทย เอ๊ะ เดี๋ยวจั่งมาเอาออกครับ หลังแรก บ่หมานแล้วนี่ ถืกงู ไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง ถืกงูตัวใหญ่เลย อันนี้ก็สวนถั่วแล้วครับ ใส่อยู่ที่เจ้าของ บักถั่วอุ่ม บักถั่วอุ่ม กำลังงาม เกษตรยุคใหม่ ถั่ว ถั่วอุ่มครับ ถั่วอุ่ม โอ้ย นี่หลังที่สองครับผม โอ้ย หลอน บ่ถืก มันยังมาตอดมัน เอาเหยื่อมานำเลย โอ้ คันเบ็ดโกงของน้อง นึกว่ามันแม่นแล้วว่าหั่นน่ะ ที่ไหนได้ งู โอ้ อันนี้ก็แตงครับ สวนแตง สวนแตง โอ้ แตงครับ แตง โอ้ เดี๋ยวเพิ่น พอได้กินอยู่นะครับพี่น้อง อันนี้เอาไว้เฮ็ดแนวครับ นี่ทำพันธุ์ ทำพันธุ์ โอ้ แตง แตง สวนแตง สวนแตง โอ้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดแนว นี่เอาไปเฮ็ดแนวเลยครับนี่ แตงใหญ่ บักแตงอุ้ม แล้วเนาะ อีกหลังหนึ่งเนาะ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ยังคือเก่า นั่นน่ะ โอ้ย เขียดตายแล้วเว้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ เขียด โอ้ย ปลาหน่อยมันมาตอด เขียดตายเว้ย โอ้ย ปลาค่อมันไปไสคือบ่สิน เมื่อคืนใส่ไว้ได้ดุกอุยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ บ่ได้ถ่าย บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ ใส่ไว้บ่หลายหรอกครับ ใส่ห้าหลัง เขียด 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 เอาเขียดไม่เห็ดเนี่ย เต้นหนีไปละ แท้ มันไหวคักเขียดหมู หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง โอ้ บ่หมานน่ะ ถืกงูว่าแล้ว ผมว่าสิบ่หมาน ร้อน นั่น พุ้นอีกหลังหนึ่ง โอ้ บ่หมานพี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่หากิน พ้องูก่อนนี่บ่หมานตัวครับ แม่นอีหลี โอ้ ตัวนั้นเขียดบ่ตาย ตาแดงอีซี่อยู่ เห็นบ่ครับ พุ้นหลัง หลังหุ่นบั้งไฟผม ผมบ่เข้าไปเลยมันหก โอ้ย บ่หมาน บ่หมาน งูมากินเขียดเฉยอะ สรุปมื้อนี้คือบ่หมานครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตาม 44 คน ขอบคุณขาจรขาประจำ จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อหยัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดต่อไป บ่มีสาระหรอกครับ เฮ็ดไปซื่อ ผมพ้อเขียดโม่ตัวหนึ่งมา เสียบมาใส่เหยื่อไว้ นี่ เขียดโม่ เขียดโม่ เขียดโม่หน้าแล้งไต่ง่ายนะครับ มันบ่ติง นี่เห็นไหม นั่งโจโคอยู่ นี่เขียดโม่เลยนี่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง มันบ่ติงไง จับปั๊บ นั่น เห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวเสียบไปเสียบเบ็ดไว้ เพราะว่าหลังนั้นมันร้อน เอาตัวนี้ไปเสียบไว้ เสียบเอาปลาค่อ เขียดโม่ เมื่อคืนก็โทรศัพท์ตกน้ำ อันนี้เอาใหม่ แก้มือ แก้มือ เมื่อคืนก็ท่านี่ละ ตกน้ำเมื่อคืน เอาใหม่ มื้อนี้ห้ามตกแล้วมื้อนี้ มันสิตกคือว่านะ เป็นไง นี่ครับ นี่ครับ เหยื่อใหม่ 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 กำลังโดด โลกสวยบ่ต้องเบิ่งนะครับ <laughs> มันเป็นสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ โอ้ย เพื่อยังชีพ บ่ได้ฆ่าเล่นฆ่าม่วน บ่ได้เอามาตกเล่น แต่ว่าใส่ละไม้คุบ มาหาอยู่หากิน มื้อนี้จบแค่นี้เด้อครับ โอ้ย มันสิไปต่อกัน เดี๋ยวมีหยังเด็ดๆ สิลงให้เบิ่งใหม่ สวัสดีครับ